ครับนิสิต แบบฝึกหัดท้ายบทที่2ข้อบทที่6ข้อที่2นะครับหัวเมื่อยิงเลเซอร์สีแดงความยาวคลื่น 632.8 นาโนเมตรผ่านอากาศไปยังน้ำเชื่อม ด้วยมุมตกกระทบ 30 องศาพบว่า มุมหักเห มีค่าเท่ากับ 19.24 จงหาว่าอัตราเร็วของเลเซอร์ ขณะเคลื่อนที่ผ่านน้ำเชื่อมเป็นเท่าใด ก็หยุดคลิปไว้ก็ลองทำเองดูนะครับอันนี้เป็นโจทย์น่าจะโจทย์เพียงแค่2ชั้นอาจารย์เรียกโจทย์2ชั้น อยากรู้จักชื่อพี่สาวก็ถามน้องชายอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สูตรที่ต้องใช้ก็โจทย์ให้อะไรมาเขาถามอะไรครับเขาหาความเร็วก็คือหา v ในน้ำเชื่อมก็จะเป็น v2 ก็แล้วกัน ถ้าอาจารย์กำหนดอันนี้เป็น n2 เป็นน้ำเชื่อมนะ n1 เป็นอากาศ แสงเดินทางมาตามที่เขาบอกเนี่ยแสงเดินทางมาตกกระทบอันนี้30นะครับแล้วก็เบี่ยงเบนไปอันนี้แค่เท่าไหร่ 19.24 อันนี้คือเซตา2อันนี้คือเซตา1นะครับ จาก Snell's เนี่ย Snell's law นะครับ sin เซตา1ส่วน sin เซตา2เท่ากับ n2 ส่วน n1 เท่ากับ v1 ส่วน v2 เท่ากับ lambda 1ส่วน lambda 2จำได้ นะครับ ถ้าจำได้ก็สะดวกดีถ้าจำไม่ได้ไปนั่ง rewrite ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ อันนี้เขาบอก เขาถามหา v2 ครับ จงหาอัตราเร็วของเลเซอร์ขณะเคลื่อนที่ผ่าน เพราะฉะนั้น อาจารย์ดึงองค์ความรู้ของสเนลมาใช้เลย นะครับจาก ไซน์เซตา1ส่วนไซน์เซตา2เท่ากับ v1 ส่วน v2 ดังนั้นย้ายข้าง v2 ก็จะเป็น v1 ไซน์ เซตา2ส่วนไซน์เซตา1ใช่ไหมครับก็แทนค่าเลยเพราะว่าโจทย์ให้มาหมดแล้ว v1 เป็นอากาศเขาบอกก็แสดงว่า v1 เป็นอากาศใช่ไหมความเร็วในอากาศก็เป็นความเร็ว c นะก็3คูณ10กำลัง8ทันไหมครับ ความเร็ว v1 คือความเร็วของแสงในอากาศก็คือ3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีไง อันนี้ 19 จุดเท่าไหร่24เขาบอกนะครับ หารด้วยไซน์30ไซน์30คือ 0.5 วันอาจารย์คว้าเครื่องคิดเลขมาเลยครับ อาจารย์กด 19.24 แล้วก็กดปุ่มไซน์ได้ 0.33 นะครับ จากนั้นก็หารด้วย 0.5 จากนั้นก็คูณด้วย 3 อาจารย์ได้ความเร็วเท่ากับ 1.98 คูณ 10กำลัง8เมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้คือความเร็วของ แสงในน้ำเชื่อมตัวกลางที่2 make sense หรือเปล่าอันนี้เป็นความเร็วที่น้อยกว่าความเร็วแสง เนื่องจากว่า n ของน้ำเชื่อมมันมากกว่าใช่ไหมก็ make sense นะครับอันนี้ก็ตอบได้ นะครับก็ขอจบคลิปสั้นๆเท่านี้นะครับสวัสดีครับ